ราคาหลักสิบทุกชิ้นถ้าใครที่งบน้อยต้องดูถูกมาก ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของมาก่อนนะคะ คลิปนี้ตามชื่อคลิปด้านล่างเลยค่ะ จะมาแต่งหน้าด้วยเครื่องสำอางจาก Shopee นี่เลยมาเป็นกล่องแบบนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าในกล่องนี้เนี่ยรวมกันราคายังไม่ถึง300 บาทเลยค่ะทุกคน ถ้าอยากรู้แล้วนะคะว่าลุคนี้แต่งยังไง ไปดูกันเลยดีกว่า ไปเลยมาเจอกันที่หน้าสดอีกแล้วนะคะ ก็ สดมาก ขั้นตอนแรกนะคะ จะเริ่มกันที่รองพื้นที่มาก่อนเลือกใช้วันนี้นะคะ เป็นของ Music Flower นะคะ เบอร์ 6 นะคะ ทุกคนเหมือนมันจะเข้มอ่ะ เหมือนมันจะเข้มๆนะ เดี๋ยวลองบนหน้ากันเลย ทุกคน รู้สึกว่ามันจะเข้มกว่าหน้ามาก่อนนะ เดี๋ยวลองเกลี่ยดูก่อนเผื่อมันจะกลมกลืนเข้าไปกับหน้าเรา เนื้อของเขานะคะ ปกปิดได้ดีในระดับหนึ่งเลย อาจจะต้องเกลี่ยดีๆหน่อย เพราะว่ารู้สึกว่าสีของเขาจะค่อนข้างเข้มกว่าผิวของมาก่อนไปนิดนึง ในส่วนต่อไปเราจะไปเริ่มกันที่คิ้วนี่แท่งละ9 บาทเองทุกคน ถูกมาก วิธีใช้นะคะ เราก็ดึงเชือกตรงนี้ลงมาหน่อยนึง แล้วเราก็ แกะมันออก มันก็จะดึงได้แบบนี้เลยค่ะทุกคนปึ๊บเขียนไปตามโครงคิ้วของเราเลยค่ะทุกคน ค่อยๆเขียนนะ สีเขาจะค่อนข้างเข้มนิดนึง เนื้อดีเลย เสร็จแล้วค่ะ คิ้วที่ได้ก็จะประมาณนี้เลยเนาะสำหรับดินสอเขียนคิ้ว 9 บาทมาก่อนคิดว่ามันคุ้มมากๆเลย ต่อไปนะคะเราจะไปเริ่มกันที่แป้งพัฟนะคะ แป้งพัฟที่ก่อนซื้อมาจะชื่อว่า Civic Madame Compact Powder นะคะ โอ้ เปิดยากเหมือนกันนะคะเนี่ยโอ้ สวยมากทุกคนดูอันนี้ให้ดู ตลับเขาจะเป็นแบบนี้เลย มีพัฟมาให้ด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นกระจก แป้งเขามีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวมาก่อนจะลองทาแป้งให้ดูครึ่งหน้าก่อนนะคะ ขาวนะ ขาวไปนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไร ทุกคนอันนี้มาก่อนทาให้ดูครึ่งหน้าก่อนนะคะ ด้านนี้จะเป็นฝั่งที่ทาแป้งแล้วนะคะ แล้วก็ด้านนี้จะเป็นฝั่งที่ยังไม่ทาแป้ง ก็รู้สึกว่าเขาปกปิดได้ดีนะ หมายถึงว่ามันแบบ มันแห้งมันแมทไปกับหน้าเราเลยอะไรเงี้ยในส่วนของแป้งนะคะ มาก่อนคิดว่ามันค่อนข้างที่จะคุ้มมากในราคา 27 บาท แพ็กเกจเขาก็ไม่ได้ไก่กาทุกคน มีกระจกมีพัฟมาให้ด้วย ก็ถือว่าโอเคเลย ในส่วนของงานตานะคะ ก่อนใช้เป็นของ Kiss Beauty นะคะ Eye Look เบอร์ 03 นะคะ สีสวยมาก เดี๋ยวเราจะมาเริ่มสวอชสีกันเลยนะคะ นี่ค่ะทุกคน อันนี้จะเป็นสีที่มาก่อนสวอชออกมา สีเขาก็ค่อนข้างที่จะชัดมากๆเลยนะ เราจะใช้เป็นสีนี้นะคะ สีตรงกลางอันนี้ ทา คัดเบ้าก่อน ต่อไปจะใช้สี สีไหนดีอ่ะ สีนี้แล้วกันค่ะทุกคน สีมันจะเป็นแบบ shimmer เล็กๆ ทาบริเวณ หัวตาจนถึงกลางตาเลยค่ะ ต่อไปนะคะก่อนจะใช้สีนี้ค่ะทุกคน สีเนี้ย ค่อยๆเขียนหางตาออกไปนิดนึง แบบนี้นะคะเราก็จะได้ขอบตาข้างล่างเป็นสีส้มแบบนี้น่ารักกุบกิบในส่วนของอายไลเนอร์นะคะ แพ็กเกจน่ารักมากเป็นลายหินอ่อนนะคะทุกคนของลาเมล่านะคะ เป็นปากกา liner นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูเส้น อู้ เส้นเขาค่อนข้างที่จะแบบชัดแล้วก็คมกริบเลยนะคะทุกคน กรีดตาวันนี้นะคะ จะกรีดให้ชิดขนตานะคะ แล้วก็วิ่งหางออกมาข้างนอกนิดนึง กรีดตาเสร็จแล้วค่ะ มาก่อนกรีดตาเป็นเส้นเล็กๆนะคะ ชิดขอบตา แล้วก็ วิ่งหางออกมาอีกนิดนึงสำหรับปากกาอายไลเนอร์อันนี้นะคะ เส้นเขาค่อนข้างที่จะแบบเล็กมากๆ หัวปากกานะคะ ไม่แข็งแล้วก็ไม่นุ่มเป็นระดับปานกลางนะคะ ต่อไปก็ดัดขนตาแล้วก็จะปัดมาสคาร่าค่ะ มาสคาร่านะคะ ก่อนซื้อมาเขาชื่อตอนที่ก่อนซื้อเขาเขียนว่ามาสคาร่าตาโตนะ แต่ว่าชื่อจริงๆเขาชื่อว่า Romantic Beauty Liquid Mascara นะคะ แต่ว่าแพ็กเกจเขาค่อนข้างที่จะดูเก่านะ เหมือน ร่องรอยการเปิดใช้หรือเปล่า หนูไม่แน่ใจอ่ะ เขาเคลมว่าปัดแล้วจะตาโต เดี๋ยวเรามาดูกันว่าปัดแล้วโตจริงหรือเปล่า ทุกคนมาสคาร่าดีมาก อันนี้ปัดเสร็จแล้ว ตาดูโตขึ้นแล้วก็ขนตาดูหนาเป็นแพรมาก มาสคาร่าตาโต แนะนำถ้าใครได้ยินชื่ออันนี้แล้วแบบจะซื้อก็แนะนำเลย มาปัดแก้มกันค่ะทุกคน blush on ที่มาก่อนใช้วันนี้นะคะ เป็นของ Kiss Beauty Lash Blusher นะคะ มาก่อนใช้ที่เขาให้มาเป็นเบอร์ 3 นะ ใช้คู่กับแปรง อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ มันมีรูปส้มตรงนี้ด้วยไม่รู้ทุกคนเห็นหรือเปล่า อุ้ยทุกคน สีเขาก็ชัดอยู่นะ ทุกคนสีน้องน่ารักมากอ่ะ ปัดมาแล้วหน้าดูแบบ สดใสดูแบบ พูดไม่ถูกอ่ะ ไปนะคะ เราจะมาทาปากกันค่ะทุกคน ลิปที่เขาจัดมาในเซตจะเป็นของ Huda นะคะ Huda Beauty Liquid Matte ไม่บอกว่าเบอร์อะไรอ่ะ เดี๋ยวจะสวอชให้ดูอุ้ยทุกคน สีเขาดีอยู่นะ เรียบร้อยทุกคน ลิปเขาก็เนื้อแมตต์ดีนะคะ แต่ว่า อาจจะแบบมันมีกลิ่นแบบ แอบคล้ายช็อกโกแลตนะ แต่แบบ บอกไม่ถูกอะมาไฮไลท์กันค่ะ เฉดหน้าให้พุ่งด้วย palette เดิมที่เราซื้อมาเลย จะใช้เป็นสีนี้นะคะ รู้สึกว่าจะอ่อนที่สุดใน palette และ ก็ค่อยๆ ทาบริเวณสันจมูก กระจับปากตรงนี้ แล้วก็ช่วงโหนกแก้มนะคะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน finish look ที่ได้จะประมาณนี้เลย เป็นไงคะ น่ารักไหมสีคือเขาน่ารักมากเลยนะดูดิ ของที่มาก่อนซื้อมาแต่ละชิ้นอะมันไม่ถึงร้อยเลย บอกไม่ถูกอะมันน่ารักมากๆสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้มาก่อนด้วยนะคะ ถ้าหากใครต้องการให้มาก่อนทำคลิปแนวไหนนะคะ แต่งหน้าลุคไหนก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ มาก่อนจะมาตอบทุกคอมเมนต์เลย เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย